เออเสาร์อาทิตย์นี้พ่อแม่จะพาไปไหนหรอ
อ๋อ ฉันไปโรบินสันมาจ้า แล้วก็ไปดูหนังเรื่องอเวจีปอยเปตแล้วนะ
เฮ้ยฉันไม่เคยได้ยินเลยอ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่หรอ
ใช่เข้ามาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเฮ้ยแก จะสอบแล้วไม่เครียดหน่อยเหรอ
ไม่เครียดอ่ะพอดีพ่อแม่ฉันไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้แค่นี้ basic basic
หุยเหมือนกันเลยอ่ะ ไม่ค่อยซีเรียส
ปล่อยจอยจอยจอยไปเลยจ้า แล้วพ่อแม่จะพาไปไหนอีกล่ะ
อ๋อ ไปเที่ยวที่หาดชะอำอ่ะ แล้วก็ไปโรบินสันหลาย ๆ ที่เลยอ่ะ เพราะว่าแบบไปซื้อของนั่นนี่นู่นอ่ะเพราะจะแบบจะสอบแล้ว
อ๋อแล้วเธอได้อ่านหนังสือบ้างยังเนี่ย อะไรของมันวะ ไม่รู้สิมันเป็นไงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นไงบ้างครับนักเรียน เมื่อวานได้ไปจำคำศัพท์กันมาไหมครับ
จำได้ค่ะ
วันนี้นั่งตามเลขที่กันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พร้อมที่จะสอบหรือยัง Are you ready?
Yes.
Okay, let's test now. คำแรกนะครับ assembly ต่อไปคำที่ห้านะครับ Canadian รอแล้วใช่ไหมครับนำมาส่งที่ครูได้เลยครับ เดี๋ยวครูจะไปตรวจให้คะแนน อ่ะ เอามาส่งเลยครับ เชิญไปพักทานข้าวกลางวันได้ครับนักเรียน
เดี๋ยวก่อนสิวุ้น
พวกเธอสองคนมีอะไรกันเหรอ
เราขอยืมยางลบหน่อยสิ
พวกเธอสองคนจะทำอะไรกันเหรอ
พอดีว่าเราอยากเอาไปทำข้อสอบอะ
พูดแบบเนี้ยหมายความว่าไง
เธอก็รู้อยู่แก่ใจนี่
ว่าพวกเราหมายถึงอะไร
พวกเธอรู้ได้ไงอ่ะ อย่าไปบอกใครนะ แล้วขอร้อง
เออ ก็ไม่รู้สินะ
แต่ว่ากลางวันเนี้ยยังไม่มีตังค์กินขนมเลยอะ
ฉันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
งั้นใช้โครงการคนละครึ่งก็แล้วกัน
เธอครึ่งฉันครึ่ง
วินวินเลยจ้า
พวกเธอสัญญานะ ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
โอเค
โอเค
จ้า
ไปเราไปกันดีกว่า
ป้าได้ตังค์กินขนมฟรีอีกแล้ว
วันนี้เราก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกลับไปทำการบ้านและทบทวนบทเรียนนะครับนักเรียน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณครู
เดี๋ยวก่อนสิวุ้น
อะไรอีกล่ะ พวกเธออ่ะ ฉันให้เงินไปแล้วนะ
ก็พอดีว่าฉันหิวน้ำนิดหน่อย
พวกเราก็เลยอยากจะซื้อน้ำหน้าโรงเรียน
จะมีใครแถวนี้ให้เงินอีกไหมเนาะ
เพราะถ้าไม่มีเนี่ย เรื่องจะเป็นยังไงนะ
แต่เงินฉันเหลือแค่สิบบาทเองนะ ฉันจะเอาไปหยอดกระปุก
ก็เรื่องของเธอ
แต่สิบบาทเนี่ยฉันขอนะ คนละครึ่งอะหมดเขตมาแล้ว
ป่ะเราไปซื้อน้ำหน้าโรงเรียนกินกันเถอะ
วุ้นวุ้นเดี๋ยวก่อนสิ เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นเธอคุยกับสองคนนั้นน่ะ หน้าตาเธอไม่ค่อยดีเลยนะ
ฉันไม่เป็นอะไรหรอก
มีอะไรก็บอกฉันได้ ฉันช่วยได้ โอ้น่าสงสารจังเลยเนาะ แล้วเธอจะทำยังไงต่อไปล่ะ
เราว่าเราจะไปสารภาพผิดกับครูน่ะ
ดีดีเดี๋ยวเราไปเป็นเพื่อนนะ
คุณครูขา
อ่ะเธอสองคนมีอะไรกับครูเหรอ
พอดีว่าหนูมีเรื่องจะมาสารภาพผิดค่ะ
สารภาพผิดเรื่องอะไรล่ะ
หนูขอโทษนะคะคุณครูหนูไม่ได้ตั้งใจ
เธอเพิ่งทำครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอรู้ไหมว่าการโกงข้อสอบมันก็เป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งหน้าที่จะทำอีก เพราะว่าการทำทุจริตเนี่ยมันจะติดเป็นนิสัย แต่ดีมากแล้วที่จะทำผิดและเธอกล้าที่จะยอมรับกล้าที่จะบอกครู ถือว่าเธอมีความกล้ามาก แล้วเพื่อนที่ไถตังเธอล่ะอยู่ไหน ไปตามเขามาสิ
คุณครูค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอเธอสองคน คุณรู้เรื่องเธอสองคนทำแล้วนะ เธอรู้ไหมว่าการที่เห็นผู้อื่นทำทุจริต และตัวเองยังนิ่งเฉยอยู่ มันก็ถือว่าเป็นการทำทุจริตด้วยเหมือนกัน เท่านั้นยังไม่พอ เธอสองคนยังเอาเรื่องทำทุจริตเนี่ยมาข่มขู่บังคับเขาอีก เป็นการทำทุจริตซ้ำซ้อน การทุจริตเนี่ยเริ่มจากสิ่งเล็กไปสู่ปัญหาใหญ่ๆคุณไม่อยากให้เธอเป็นเด็กแบบนั้น ครั้งหน้าอย่าทำอีกรู้ไหม
ค่ะ
เอาละขอโทษคุณเขาด้วย
คุณ
เราขอโทษนะ
อืม ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราเอาตังค์มาคืนให้